เราไม่อยากได้ยินข่าวนี้เลย เราไม่อยากให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกแบบนี้ต่อกันเลยนะ เราเห็นข่าวนี้แต่เมื่อวานเราก็รู้สึกไม่สบายใจรู้สึกไม่โอเคเลยอะที่ชาวบ้านนะยิงไล่หลังเจ้าหน้าที่ที่ขับเจ็ตสกีเข้าไปสำรวจพื้นที่นะเข้าไปช่วยเหลือประชาชนที่อยู่ด้านในนะคะนั่นแหละยิงไปสามนัดนะมาวันนี้ก็ยังได้ยินข่าวอีกว่ามีการยิงกันอีกแล้วนะคะสองนัดนะคะยิงไล่หลังเจ้าหน้าที่ซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่รู้สึกแบบท้อแท้ใจนะคะว่าอุตส่าห์ตั้งใจมาช่วยนะเงินสักบาทก็ไม่ได้นะต้องเสียค่าน้ำมันต้องเดินทางมาเองทิ้งลูกทิ้งเมียมามาเพื่อช่วยเหลือท่านแต่ก็มาโดนแบบนี้นะคะอยากให้ชาวบ้านได้ทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยและที่จริงก็เข้าใจชาวบ้านนะว่ารู้สึกยังไงนะกับสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะเออทั้งสูญเสียนะทั้งหิวทั้งเหนื่อยทั้งเครียดทุกสิ่งอย่างอ่ะแต่อยากให้ท่านอ่ะได้เข้าใจด้วยนะว่าคนที่อยู่ด้านในอ่ะเขาทุกข์ยากลำบากกว่าคนที่อยู่ด้านนอกนะข้าวก็ไม่มีกินติดต่อสื่อสารใครก็ไม่ได้ไฟฟ้าก็ไม่มีใช้ไม่มีอะไรให้เลือกเลยในชีวิตนี้คือแบบรอรอแบบไม่รู้ว่าจะรออะไรรอใครอ่ะเอออยากให้ท่านได้เข้าใจนะว่ามีคนที่เดือดร้อนมากกว่าและอยากให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ด้วยนะตอนนี้ได้ยินข่าวว่าเจ้าหน้าที่เมื่อไปช่วยเหลือชาวบ้านนะก็โดนบ่นโดนด่าว่าทำไมมาช่วยล่าช้าทำไมอย่างงู้นอย่างนี้นะคะอันนี้คือเห็นใจเจ้าหน้าที่มากเลยนะคะเผื่อจะเข้าไปช่วยเหลือได้ก็ยากลำบากแล้วนะคะพอเข้าไปถึงแทนที่จะได้รับคำชื่นชมนะคะกลับกลายเป็นคำต่อว่านะคะก็บั่นทอนความรู้สึกกับคนที่ตั้งใจดีๆที่จะเข้าไปช่วยเหลือนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่อะเขาไม่ได้มีค่าแรงนะคะเขาไปด้วยใจไปด้วยจิตอาสาจริงๆนะคะอยากให้ชาวบ้านนะคะได้ทำความเข้าใจแล้วก็เห็นอกเห็นใจกันด้วยนะคะ